สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับแต๊กแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมาแต่งหน้าให้ดูอีกแล้วนะคะ เป็นการแต่งหน้าลุคนี้นั่นเองเรายังไม่จบไงกับ palette นี้นะคะ Urban Decay Naked Heat ที่ก็ได้รีวิวไปแล้ว แล้วก็ได้แต่งหน้าให้ดูไปแล้วลุคที่แล้วคือเป็นอะไรที่ตาไฟลุกมากๆนะคะ ร้อนแรงแซ่บลืมพอมาถึงคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ธรรมชาติมากขึ้นนะคะ เบาๆ soft ๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าลุคนี้แต่งออกมายังไงไปดูกันเลย นี่เราก็มาเริ่มตั้งแต่ลง Face Primer เลยแล้วกันนะคะ วันนี้จะใช้ของ Hourglass Veil Minerals ตัวนี้นะจ๊ะ ประมาณนี้นะ มาต่อด้วยลง Foundation นะคะ วันนี้จะใช้ของ Makeup Forever นะคะ Ultra HD Foundation Stick ตัวนี้ เมื่อก่อนนี่ใช้การดอทนะ ตอนนี้คือแบบฉันต้องการความรวดเร็ว ลากลากลากไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็จะใช้ฟองน้ำของ Villa Mona นะคะในการเกลี่ย อันนี้เป็นของ Sephora นะ คือ Villa Mona เนี่ยเขา ทำให้ Sephora นะคะ ก็หาซื้อได้ใน Sephora แต่ว่ามันก็เป็นฟองน้ำที่ดีอันนึงนะ ส่วนนี้ค่ะ เวลาที่เกลี่ยคอนซีลเลอร์ใต้ตาเข้าลงไปในแบบซอกตาอะไรเงี้ยได้ดีมากเลย แล้วเขาก็ดีสำหรับการ bake ใต้ตาด้วยนะคะ แล้วก็ทำตรงเนี้ยให้มันแบบ sharp อะไรเงี้ยจะลงคอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะ วันนี้ก็จะใช้ของ Urban Decay Naked Skin ตัวเดิม สีที่ตักใช้คือ Light Warm ตักใช้2สี Light Warm แล้วก็ Light Neutral นะคะ แต่ว่าวันนี้จะใช้แค่สีเดียว คือ Light Warm สำหรับรอยจุดสิวจุดดำๆอะไรเงี้ยบนใบหน้านะคะ ก็จะใช้คอนซีลเลอร์ Tarte Shape Tape นะคะ สีที่ตักใช้วันนี้คือ Light Neutral นะคือจะใช้การแต้มลงไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งเกลี่ยเขา ให้เขาแบบมีความเขาเรียกว่าอะไรอะ tacky แบบเซ็ตนิดนิดเดียวนะนิดเดียว คือเพราะถ้าเราแบบ blend เลยอะบางทีมันยังไม่กลบอะไรเลยอะนะ ก็รอให้เขาแบบว่าเซ็ตตัวนิดนึง แล้วก็ค่อยเกลี่ยเขามันจะได้แบบ coverage มากกว่า
ท่องไว้เสมอว่าวันนี้คือจะเอาใสๆเบาๆ จริงๆแล้วควรจะใช้ cushion ด้วยไหม
แทนที่จะใช้ฟองน้ำเกลี่ยเนี่ยนะคะ แต่ก็จะใช้แปรงนี่แหละ เหมือนแบบ tap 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 เข้าไปอะไรเงี้ย นิ้วกดกด ให้ดูเนียนๆไปกับผิวอะไรเงี้ย ก็จะเซตด้วยแป้งนะคะ วันนี้ใช้ของ Three Translucent Loose Powder ก็โปะไปเลย ขี้เกียจจะใช้แปรงปัด โปะไปเลยแล้วกัน เพราะยังไงเดี๋ยวเราก็จะลงMac Fix Plus อยู่ดี หน้านวล และเนียนลง bronzer เลยแล้วกันนะคะ วันนี้จะใช้ตัวใหม่ของ NARS นะนี้ เป็นสี laguna แต่ว่าเป็นแพ็กเกจอันใหม่ของเขานะคะ คือมันจะไม่เหมือนกับ bronzer รุ่นที่แล้ว เดี๋ยวเทียบให้ดูนะคะสำหรับ laguna อันเดิม อันนี้เป็น laguna อันเดิมปกติแพ็กเกจแบบนี้ใช่ปะอันนี้เป็น laguna อันใหม่ที่เขาออกมา ซึ่งแพ็กเกจต่างกัน laguna เดิมเนี่ยสีจะเข้มกว่านิดนึงนะคะ แล้วก็มีความเป็น shimmer ข้างในด้วยนะ แต่เวลาปัดมันก็ไม่เห็น shimmer อะไรมากมายหรอกสำหรับ laguna ตัวใหม่เนี้ยสีจะ เขาเป็น Sun Wash Diffusing Bronzer นะคะแบบเบาๆกว่าเดิมเหมือนแบบว่าโดนแดดแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ย anyway อธิบายไม่ถูก ไม่อธิบายแล้ว ปัดเลยแล้วกันให้ดู คือจะไม่เห็นสีแบบออกมามากมายอ่ะ อ๋อ ข้างที่ไม่ปัดกับข้างที่ปัดข้างนี้ก็จะแบบดูแบบมี dimension มากขึ้นนะคะ คือหน้ามีมิติมากขึ้นว่างั้นเถอะ แต่ว่าอันใหม่เนี่ยปัดแล้วดูเป็นธรรมชาติมากเลยอ่ะ ก็ใช้อันนี้ลงจมูกไปเลยแล้วกัน จมูกไม่ต้องเป๊ะเวอร์วังอะไรมากก็ได้นะคะ เพราะว่า ท่องไว้ว่ามันคือธรรมชาติ <laughs> เดี๋ยวขอไปเขียนคิ้วนะคะ แล้วกลับมาเจอกัน คิ้วมาราศีก็จับนะจ๊ะ <laughs> จับไหม นี้จะใช้ Eye Primer ของ Urban Decay นะคะ ตัวนี้เป็น Anti Aging Long Lasting Eye Primer <laughs> Eyeshadow Primer วันนี้เท่าที่สังเกตนี่ดิฉันใช้ ผลิตภัณฑ์ของ Urban หลายตัวเลยนะเนี่ย เพราะว่าคิ้วเนี่ยก็ใช้ของ Urban นะคะ เป็นตัวนี้ แต่งตาเป็น palette ไหนไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเรายังไม่จบนะคะกับ palette นี้ Urban Decay Naked Heat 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 เอ๊ palette แซ่บขนาดนี้เนี่ย แต่งธรรมชาติได้ไหม ได้ค่ะ วันนี้เราจะมาแต่งให้ดูนะคะ สีแรกเราจะใช้ Chaser ในการลงไปทั่วเปลือกตา เมื่อกี้ที่ตั๊กทาทั่วเปลือกตาตั๊กใช้แปรงตัวเดิมนี่แหละ E25 นะคะของ Sigma เวลาลงตั๊กก็แตะลงไปอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ทาทั่วเปลือกตาใช่ปะถ้าตั๊กจะคัดเบ้าเนี่ยตั๊กก็จะใช้การจุ่มอย่างนี้ ลงไปให้แบบ สีมันโดนตรงที่ปลายแปรงอะค่ะ แล้วก็ คัดเลย เข้าไปในซอกในซอย เปล่าเบ้าตาถ้าเกิดใครที่ผิวสีเข้มกว่านี้นะคะ ก็อาจจะสีนี้ก็อาจจะไม่ค่อยโชว์เท่าไหร่ ซึ่งก็ต้องใช้สีถัดไปในการคัดเบ้าคือสีซอส หรือไม่ก็โลโบนะ ทีนี้เราจะใช้โลโบนะคะ โลโบจะมีความน้ำตาลนิดนึงนะคะ ก็จะคัดเพิ่ม ลงไป จ๊ะก็จะใช้แปรงเดิมนี่แหละนะ จะใช้สีคาเยน นี่นะคะ แล้วก็จะลงที่ ขอบตาด้านนอกนะคะ เพิ่มมิติ นิดเดียวเฉียวๆ แล้วก็ใช้วิธีการเกลี่ยสีเข้าไปในเบ้าตา ดูเหมือนมีทักษะแปรงหัวฟูๆหน่อยนะคะ เป็นแปรง blend ตักจะกลับไปที่สี Chaser นะ แล้วก็จะเอามา blend ขอบๆนะคะ ที่ตรงเปลือกตานะคะ ที่ตักเว้นไว้ ตักจะใช้สีซอส แค่บริเวณด้านหน้าตรงนี้เท่านั้นเอง ใช้สีออนตัวนี้นะคะ เป็นสี shimmer ขาวๆ ก็จะลงไปที่ไฮไลท์ใต้ท้องคิ้วนั่นแหละนะ แล้วก็จะไฮไลท์หัวตาด้วยนะคะ เวลาไฮไลท์หัวตาก็เกลี่ยสีเขาขึ้นไปตรงให้มันต่อกับตรงเบ้าตาตรงเนี้ยนะคะ แล้วมันจะแบบสร้าง contrast ระหว่างสันจมูกตรงเนี้ย ให้ดูเสมือนว่าเราจมูกโด่ง แล้วก็ใช้นิ้วมือแต้มไปที่สีออสเนี่ยแหละ แล้วก็เอามาพับตรง กึ่งกลางดวงตาตรงเนี้ย นิดนึง ยังไม่เสร็จนะ พับลงไปก่อน แล้วเราก็จะใช้แปรงหัวพุ่มๆเนี้ย ปัดสีออก เกลี่ยสีออก ใช้แปรงหัวประมาณนี้พุ่มๆหน่อยนะคะ แล้วก็จะใช้สีAmber สีนี้นะคะ สี Amber เนี่ยจะมีความ shimmer แต่มีน้ำตาลอมม่วงๆ จะใช้สีนี้ลงตรงที่ โคนขนตา
แบบฟุ้งๆ ให้มีความฟุ้งๆ แค่นั้นเอง
ก็จะใช้สี Lobo นะ สีน้ำตาล ลงไปที่ขอบตาล่างเลย แล้วตั๊กจะใช้สี Kanye นะคะ Kanye นี่ก็ลงไว้ที่ขอบตาล่าง ทับอีกชั้นหนึ่ง ต่อไปจะใช้ดินสออายไลเนอร์นะคะ สีน้ำตาล อันนี้เป็นของ Sephora นะคะ ตั๊กก็จะมาเขียนอายไลเนอร์ด้านบนนะคะ แล้วก็ waterline ด้านล่างด้วย ต่อด้วยดัดขนตาเลย นี่จะปัดมาสคาร่านะคะ ใช้ L'Oreal นะ ตัวนี้Voluminous Lash Paradise นะคะ เป็นลูกรักตัวใหม่ของเรา ใครที่อยากจะติดขนตาปลอมก็ได้นะคะ แต่ว่าขอให้เป็นอันแบบธรรมชาติบางๆหน่อยนะ จะไม่ติดขนตาปลอมนะ แต่จะปัดมาสคาร่าเอา เพราะว่ามาสคาร่าตัวนี้ถ้าแบบปัดดีๆก็เหมือนการติดขนตาบางๆเลยแหละต่อกันที่ปัดแก้มนะคะ วันนี้จะใช้ตัวใหม่อีกแล้วนะคะ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆ คือของ Anastasia นะคะ เป็น Blush On Trio นะคะ Peachy Love นะคะ วันนี้จะใช้สีแรกนะคะ ข้างหน้านี้ เราไฮไลท์ที่จะปัดในวันนี้ก็คือจะเป็นของ Essence นะคะ Pure Nude Highlighter วันนี้อยากได้อะไรที่แบบว่าดู soft สีปากนะคะจะใช้ lolita 2 นะคะของ Kat Von D อันนี้เป็นลิปสติกนะคะ คือถ้าเพื่อนๆมีที่เป็น Liquid Matte อะก็ใช้อันนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่า เราอยากใช้ อันนี้มากกว่า ทาลดสวยลืม ถ้ากลัวว่าสีมันจะส้มมันจะโดดเกินไปก็ ซับออกหน่อยนะจ๊ะ สุดท้ายและท้ายสุดอีกแล้วนะคะ ก็คือจะฉีดด้วย Mac Fix Plus
เบาๆสวยๆแต่งหน้าไปตลาด
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการแต่งหน้าลุคนี้นะคะด้วย Naked Heat ก็ดูเป็นธรรมชาติเนาะสำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละนะ ถ้าเกิดชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ตักด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะสำหรับใครที่เพิ่งมาดูใหม่นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ เราจะได้เจอกันในครั้งถัดไปนะจ๊ะ หรือถ้าใครที่อยากจะติดตามตักเพิ่มเติมนะ ก็ไปติดตามกันได้ใน Instagram นะคะ Facebook ก็เข้ามาคุยกันได้นะ หรือว่าจะเป็น Snapchat นะคะ แล้วก็ Twitter เนี่ยไม่ค่อยได้ เล่นเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยได้ทวิตอะไร ก็จะมีFacebook นี่แหละที่อัปเดตบ่อยสุดแล้วก็ Instagram เนาะ และวันนี้ไปจริงๆแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันในครั้งหน้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ